ขอให้ตลาดนี้จงเจริญมีทั้งหมด3กลิ่นด้วยกันน้ำนะครับอนุโมทนาสาธุร่วม ก็เรื่องความงามแนะนำได้เลยนะ ถึงพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวหลวงพ่อมาถึง 8:30 นะครับตามกำหนดการซึ่งเหลือเวลาอยู่ประมาณ 10 นะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันที่มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่ออลงกตนะครับหลวงพ่ออลงกตเจ้าวาดวัดพระบาท ผู้จัดการตลาดยังอยู่ไหมฮะเดี๋ยวจะให้ขุนเทียนขวาได้เลยครับท่านโอเคไหมฮะ ได้เลยนะท่านรดน้ำมนต์แล้วออกได้เลยนะ คือต้องทำตามรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้อง เชิญได้เลยครับคุณพี่กติกานะครับเคารพกติกา นะครับผมอนุโมทนาสาธุ โมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม
สวัสดีสาธุนะครับ ไปไหม สาธุครับ โอ้ระวังระวัง ครับ ยอดเลยครับพี่ นี่ <laughs> ต่อนะครับ